ก็ถึงขั้นตอนการเก็บทรายครับ ก็เอาทรายลงมา เสร็จแล้วก็ ปิดตาชั่งครับ แล้วชั่งเข้าร่มไปก่อน จะได้ไม่เสียหายนะครับ แล้วก็ใช้ที่ตักเหมือนที่ตักน้ำแข็งนะครับภาษา นะครับ เช็ดฝุ่นออกให้หมด เปิดวาล์ว เวลาตักนักศึกษาจิ้มลงไปตรงๆครับแบบนี้ แล้วงัดขึ้นอย่างนี้ เททรายคืนที่เดิมสังเกตนะครับ จิ้ม เททรายคืน นะครับอาจจะได้ยินเสียงทรายไหลอยู่เนาะ เททรายคืนนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ นี่ผมจะให้ดูเรื่องของการไหลของทรายนิดนึงใกล้ๆ พอเห็นนะ มันจะไหลประมาณนี้ครับ เราก็ตักครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ เห็นไหมมันจะมีหินก้อนเม็ดใหญ่ใหญ่กว่าเศษกว่าทรายอ่ะนะครับ ครับเอาตะแกรงเบอร์20วางไว้หินไม่อยากเป็นเศษหินนั่นนี้ เห็นไหมครับ เป็นใหญ่นะมันจะค้างเอาเทไว้ อันนี้เอาหลบก่อน นะครับ ทิ้งไว้แทนเห็นเนาะ นะครับโอเค ครับตอนนี้เราก็จะ ตักทรายขึ้นมาครับ โดยใช้ที่ตักอันนี้ ตักขึ้นมา ถ้าไม่มีหินเม็ดใหญ่ นี่มีไหมถ้าไม่มีปุ๊บเราใส่ไปใน โหลทรายได้เลย หรือใน โกยทรายได้เลยใส่ ถ้ามีเราก็ต้องไปร่อน ตอนนี้ยังไม่มีใส่ลงไปครับ ข้างล่างเนี่ยมันเริ่มจะมีแล้วถ้ามีทำไงครับใส่เป็นนี้ แล้วก็เอาแปรงปัดมาเลยครับแปรงปัด ปึ๊บ ปัดครับ ปัดจากขอบก่อน ปัดเบาๆนะครับ ปัดนี่เอาทรายของเราออกมาอย่างเดียวนะหินไม่ต้องแล้ว เอาเฉพาะทรายออกมา เพราะเมื่อกี้หินนี่เราปัดจะหลุดหมด นะครับ เสร็จแล้วก็ปัด ก้นหลุมนะครับ แล้วก็ตักขึ้นมานะครับเทไป ดูเหมือนไม่มีเศษเม็ดใหญ่เนาะ แต่เดี๋ยวร่อนแล้วจะเห็นครับ เทไป เก็บได้พอประมาณแล้วครับ ทีนี้เรามาทำการร่อน วิธีการร่อนง่ายๆคือต้องให้ไม้กระเทือนครับ ก็คือทำงี้ แล้วก็เอาส่วนที่มันเป็นทองเหลืองตี สังเกตดูฟังเสียงนะครับ ครับ มันจะเริ่มลงไหม เมื่อกี้ดูเหมือนมีแต่ทรายเนาะ แต่ตอนนี้มีอะไรด้วยครับ มีเศษของ หินนะครับ หิน หรือวัสดุถมดินตรงนี้นะครับ หรือถมทางเนี่ยอยู่ด้วย เห็นไหมครับ เม็ดใหญ่เบ้อเริ่มเลย ส่วนที่ไม่ลงเนี่ย ถือว่ามันใหญ่แล้วเราต้องทิ้ง เคาะพอแล้วครับ ตอนนี้เราทิ้งก็ความเหม็นนอก แล้วก็เคาะขัด เคาะเบาๆก็จะหลุดหมดแล้วครับ เพราะเมื่อกี้เราเคาะนะเวลาออกก็ต้องเคาะ หมดแล้วครับ ก็จะเป็นทรายแบบนี้ ทรายนี้เราก็เทคืน ผมขอวางตรงนี้เนาะ คร่าวๆให้ดูนะ เทคืนนะครับเทคืนยกสูงๆนิดนึง เพราะอะไรครับ มันจะมีเศษฝุ่นอยู่ต้องสายกลับไปนิดๆเห็นไหมครับ ถามว่าทำไมต้องสาย เพราะว่าเราต้องการให้ทรายลงไปฝุ่นแล้วไม่ต้องให้ลง ตอนนี้เหลือแต่ฝุ่นแล้ว มีฝุ่นนั้นรักษาดูนะครับ ผมเทตรงนี้ให้มันเห็นแสงนิดนึง นี่คือฝุ่นที่ปนอยู่ในทราย นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วทำไงครับ เก็บเครื่องมือ เราก็ใช้ค้อนหงอนของเราเนี่ยครับ นะครับ เกี่ยวที่ตะปูนะครับ แล้วงัดขึ้น นะครับ ขึ้นมาไม่ใช่เกี่ยวนี้นะครับ แผ่นเพจหักนะครับ เกี่ยวที่ตะปูครับแล้วงัดขึ้น เกี่ยวที่ปูแล้วงัดขึ้น เกี่ยวที่ตะปูแล้วก็งัดขึ้น นะครับ เก็บเครื่องมือ เพราะฉะนั้นหลุมก็จะมีสภาพแบบนี้ มันก็จะมีทราย ที่หกอยู่ตรงนี้ เราเก็บไม่ได้เราทิ้งไป หลุมเนี้ยเราปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องหาวัสดุ ข้างทางหรือวัสดุที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาถมที่จนเต็มนะครับ อันนี้คือขั้นตอนในการทดสอบหาค่าความหนาแน่นของดินนะครับ หวังว่าคงเข้าใจกันนะครับ